วันนี้มีเอกสารที่เผยแพร่ เป็นเอกสารจากเลขาธิการสปก.ครับ นี่เลยฮะ ทำหนังสือถึงเลขาธิการปปงครับคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน ขอความอนุเคราะห์ สำนักงานปปงหารือร่วมกันเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเขตปฏิรูปที่ดิน ระบุว่าสปก.เนี่ยตรวจสอบพบว่ามีเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรหรือบางคนบางกลุ่ม รวมถึงกลุ่มนายทุนกระทำผิดในเขตปฏิรูปที่ดิน เช่นลักลอบขุดดินเพื่อนำออกจำหน่ายปราศจากความยำเกรงต่อตัวบทกฎหมาย นะเข้าไปแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินโดยไม่รับอนุญาต นะมีวัตถุประสงค์ทางการค้าเพื่อบริการนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นะ แล้วก็ระบุว่านี่มันเป็นความผิดเกี่ยวกับการทำผิดเรื่องทรัพยากร จึงเข้าองค์ประกอบกฎหมายฟอกเงิน นะ เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างเต็มรูปแบบประกอบกับรัฐมนตรีเกษตรร้อยเอกธรรมนัสมอบนโยบายให้สปก.หารือร่วมกับปปง จึงขอความอนุเคราะห์ หารือร่วมกันกับสำนักงานปปงวันจันทร์นี้สิบเอ็ดมีนา นะเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะ คืออันนี้เป็นเอกสารราชการที่ยืนยันลงวันที่ แปดมีนาคมวันนี้นะที่เราตั้งคำถามไงว่าที่ร้อยเอกธรรมนัสประกาศอะ ประกาศพูดจริงทำจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ที่จะเอาปปงเนี่ยไปสอบแล้วเอาผิดในธงในทุนเอาผิดให้หมดนะท่านเอาจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าปปงเอา ทางสปกเอาจริง
ใช่
ทำหนังสือนี้ถึงปปงเลย นะ
อืม
แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูฮะที่ รัฐมนตรีเกษตร ประกาศเป็นนโยบายไว้อันนี้ตั้งแต่วันที่ ครบรอบวันสถาปนาของทางสปของสปกนะ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
พูดในเวทีของสปกเองนะ
ที่เรากำลังดำเนินนโยบายเพื่อต้องการปฏิรูป
ค่ะ
ประกาศต่อ
ที่ดินให้มีมูลค่า
ข้าราชการผู้บริหารสปกเองอะ ว่าถ้าเกิดทุจริต
สปกสี่ศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดที่
เกี่ยวกับเรื่องสปกเนี่ยนะ
คำว่าโฉนดก็มีนัก
มีความผิดตามกฎหมายแล้วจะไม่เอาไว้อย่างเด็ดขาด
คำว่าโฉนดที่ดิน
ค่ะ
จะเอาปปงสอบด้วย
ที่ดินนะมัน
อืม
พูดตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม
ตั้งแต่ก่อนจะไปพูดในสภา
โฉนดเพื่อการ
ค่ะ
เดี๋ยวลองย้อนไปดูสั้นๆฮะ
ไม่ใช่โฉนดภายใต้พรบกรมที่ดินนะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคำว่าปฏิรูปที่ดินชื่อบอกชัดเจนว่าต้องปฏิรูปตลอดเวลาไม่ใช่อยู่กับที่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังดำเนินนโยบายเพื่อต้องการปฏิรูปที่ดินให้มีมูลค่าการเพิ่มมูลค่าที่ดิน จากสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนดที่ดิน คำว่าโฉนดก็มีนักวิชาการวิชาเกินหลายคนนำไปตีว่าคำว่าโฉนดที่ดิน ตามพรบที่ดินนะมันคืออะไร เราทำโฉนดเพื่อการเกษตรนะ ไม่ใช่โฉนดภายใต้พรบกรมที่ดินนะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เราใช้พระราชบัญญัตินะครับ สปก.ปีหนึ่งแปดนะประกอบกับประกาศของคณะ กรรมการปฏิรูปที่ดินหลายๆประกาศ ประกอบกับกฎกระทรวง ที่เราออกไปเข้ามาประมวลให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร อย่าไปแปลงสารผิด การแปลงสารผิดมันทำให้เข้าใจผิดวิพากษ์วิจารณ์เสียหายหมด กว่ายี่สิบสองล้านไร่ที่เรากำลังจะแปลงสปก.สี่จุดหนึ่งให้เป็นโฉนด มันเป็นเอกสารนะครับ ที่เราให้สิทธิ์เขาทำกิน
ส่วนกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกสปก.หรือยอมรับนอมินีของนายทุนให้ได้รับสิทธิสปก.นั้นได้มอบหมายให้ที่ปรึกษา
อ่านี่คือคุณสุทธิรักษ์นะ
ค่ะ
ที่ทำช่องแกะความจริง
ค่ะ
นะ
ดำเนินการตรวจ
ก็ไปเอาสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัส
เงินหรือไม่
พูดบนเวทีมาแล้วก็เอามาขยายความ
อืม
แล้วนี่ฮะประเด็นเรื่องปปงทีนี้ฮะ
ให้พิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า หรือเกษตรกร มาเป็นนอมินีให้กลุ่มทุน ถามว่าเราสั่งการอย่างนี้พี่ตีท่านปลัด จะกระทบไหมกระทบแน่นอน กระทบกับคนที่ทำรีสอร์ทโดนแน่นอน นะครับที่คุณให้นอมินีไปถือเนี่ยนะ คุณโดนแน่นอนคุณโดนอาญาด้วยคุณโดนยึดทรัพย์ด้วยสิ่งสำคัญที่สุดผมให้ธนดลไปประสานสำนักงานปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินยึดให้หมด คุยกับทางเลขาปปงเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยยุคผมผมเอาจริง
นี่คือการกำจัดนิ้วร้ายที่รัฐมนตรีเกษตรนั้นบอกว่าจะต้องกำจัดนิ้วร้ายออกไปนิ้วไหนที่เน่าเฟะนั้นจะต้อง
อ่านี่ฮะที่คุณสุทธิรักษ์แกะความจริงเนี่ยได้แกะคำพูดของร้อยเอกธรรมนัส
ข้าราชการ
แล้วหลังจากนั้นนะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ไปประกาศนะไปตอบกระทู้
ใช้ช่องว่าง
ในสภาผู้แทนราษฎร
ไปทำหากิน
แล้วนั่นน่ะคือที่มาของวาทะเด็ดวาทะร้อนฮะ
จันไรยังมีเยอะท่านประธาน โทษนะครับคำไม่สุภาพ คนจันไรยังมีเยอะท่านประธานขอโทษนะครับคำไม่สุภาพ อันนั้นข้าราชการที่ชั่วๆอย่างเงี้ยต้องถูกลงโทษลงทัณฑ์ในยุคผมไม่มี ผมยืนยันท่านประธานครับ ขออนุญาตใช้คำพูดคุณชัยวัฒน์ว่า ไม่มีหรอกครับจบแบบหล่อๆไม่เขาก็เราต้องผิด เมื่อเราผิดเราต้องลงโทษ ทั้งวินัยและอาญาเพื่อให้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างกับพี่น้องข้าราชการต่อไป และที่สูงสุดและหนักกว่านั้นคือผมเอาปปงมาตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดเจ้าของรีสอร์ท คุณเตรียมตัวไว้เลยว่าสิ่งที่คุณสร้างมาตลอดชีวิตคุณคุณจะเหลือศูนย์หรือติดลบหรือติดคุก ผมไม่เว้นหรอกครับ ช่วงผมเป็นรัฐมนตรีช่วยผมยึดที่ดินจากนายทุนมากี่แปลง และจัดสรรให้พี่น้องไม่ว่าจะเป็นพีมูฟสมัชชาคนจน นะครับสมัชชาประชาชนสี่ภาคกี่จังหวัดละกระบี่ชุมพร
นี่ประกาศในสภาเลยนะฮะถือได้ว่าเป็นสัญญาประชาคมนะฮะ
ค่ะ อืม
ประกาศต่อหน้าข้าราชการสปก
ค่ะ
ประกาศในสภา แล้วธนดลเมื่อสักครู่คือใครคือคนนี้ ธนดลก็คือที่ปรึกษากฎหมาย
แบบนี้นะ
ซึ่งลงพื้นที่วันก่อนนะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมขอประกาศ
แล้วก็ไปประกาศในพื้นที่เลยทีนี้ฮะ
ในทุนทุกคนแล้วกันเดี๋ยวจะ
ค่ะ
การที่คุณทำแบบนี้นะ คุณทำไป ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผมขอประกาศสงครามกับพวกนายทุนทุกคนแล้วกันเดี๋ยวเจอผมแน่ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำตอนไหนผมไม่ได้พูดเอามันนะผมพูดแล้วผมเอาจริงเดี๋ยวคอยดูนะพี่น้องสื่อมวลชนครับ การกระทำแบบนี้ มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะ พื้นที่ดังกล่าวที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นพื้นที่ของสปก.ไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคล
นี่อันนี้คือประเด็นที่น่าสนใจติดตามต่อหลังจากนี้นะฮะ
เจตนาเนี่ย
ค่ะ
ว่าประกาศชัด
นะ
แต่การกระทำทีนี้มันจะมีผลเมื่อไหร่
เจตนา นะผมไม่อยากพูดอะไร
นั่นแหละ
อันนี้น่าสนใจมากแล้วส่งสัญญาณแบบนี้นะ
แรงมากที่ตรงนี้เป็น นะครับเป็นที่ของสปก.
คนที่ไปทำรีสอร์ทอยู่แถวนั้นเนี่ย
ตามที่จัดสรรของเขาไป
อืม
แล้วบนพื้นที่ของสปกอะ
แต่เขาได้รับการอนุญาตพื้นที่ส่วนบุคคล
ค่ะ
นะ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
จะรอดไหม
เออ จะยังไง
ไม่เป็นไร
เออจะกล้า
การที่คุณทำแบบ
ลื้อจริงเหรอ
คุณทำ
เออ
ถ้าลื้อหมดเนี่ยเจอใครบ้าง
แต่นี้เป็นต้นไปผมขอประกาศ
นะโอ้โห
อืม
สงคราม
งานนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ